คือคุณแม่ต้องทำใจนะ ถ้าเกิด น้องฟื้นขึ้นมาน้องก็จะไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ คือพูดง่ายๆ คือน้องจะเป็นเจ้าชายนิทรานะอะไรเงี้ย คุณแม่พร้อมให้หมอเอา เครื่องช่วยหายใจออกไหม
ครับ ถึงขนาดนั้นเลยเหรอคะ
จ้ะ ลูกก็เลยขอร้องหมอว่า คุณหมออย่าเพิ่งเอาออกได้ไหมคะหนูอยากรักษาลูกให้ถึงที่สุดค่ะอะไรเงี้ยปุ๊กก็ไปเยี่ยมลูกนะคะ น้องก็สามารถลืมตาได้ปุ๊กก็ดีใจมากปุ๊กก็เรียกคุณหมอว่าคุณหมอคะคุณหมอคะน้องลืมตาได้เองแล้วอะไรเงี้ย แต่เหมือนประมาณว่า ม่านตาเขาเปิดเฉยๆเขายังไม่รับรู้อะไรเงี้ยค่ะปุ๊กก็ไปทุกวันไปร้องเพลงกล่อมน้องทุกวันไปกระตุ้น
ค่ะ
ให้น้องรู้สึกตัวอย่างเงี้ยค่ะไปพูดคุยทุกวัน จนแบบ จนสามารถแบบถอดเครื่องช่วยหายใจได้น้องสามารถหายใจเองได้บ้างนิดหน่อย อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือ พอถอดปุ๊บ หายใจแป๊บนึงก็น้องก็ตัวเขียวแล้วหมอก็แต่ก็เป็นผลดีที่แบบว่าอย่างน้อยยังถอดเครื่องช่วยหายใจน้องสามารถหายใจเองได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้โฮ ค่ะ
แล้วก็รักษาไปสักพักหนึ่งค่ะกลับมาถึงบ้านก็ดูดนมอะไรได้ปกติแต่ พอ เอาคือกินเข้าไปได้แป๊บนึงก็พุ่งออกมาหมดเลยนะคือไม่รับนมเลย
คือพอกินนมเข้าไปปุ๊บก็มีอาการที่แบบว่าอาเจียนออก
ใช่ค่ะ ออกมาหมดเลยอะไรนี้คือเขาไม่ยอมรับนมอะไรเลยอะค่ะปุ๊กก็เลย ก็ทำอย่างเงี้ยทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเราไม่รู้ว่าเขาไม่สามารถรับนมพวกนี้ได้เลยอะค่ะ
ค่ะคือพอเปลี่ยนโรงพยาบาลปุ๊บคุณหมอได้กลิ่นฉี่ปุ๊บก็รู้เลย
ใช่ค่ะ แต่ส่วนมากไม่ค่อยรู้ค่ะ มีน้อยคนมีส่วนมากจะเป็นอาจารย์หมอค่ะที่รู้โรคนี้ค่ะ ก็เลย บอกพวกว่าน้องเป็นโรค MSUD นะโรคฉี่หอมไม่สามารถที่จะกินนมปกติทั่วไปได้
ค่ะ
ไม่สามารถที่จะกินอาหารเหมือนคนปกติทั่วไปได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็คือถ้าเกิดกินปั๊บ มันก็จะไปทำลายสมองน้องพวก เกี่ยวกับโปรตีนอะไรน้องจะไม่สามารถย่อยสารโปรตีนได้ปกติ
โอ้โฮ
คนปกติคือเขานำสารโปรตีนเพื่อไปเลี้ยงร่างกายเพื่อไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเงี้ยค่ะแต่นิโม่ ไม่สามารถที่จะย่อยสลายได้หมดแล้วสารนั้นสารโปรตีนนั้นมาทำลายตัวเขาเองทำลายสมองน้องเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ
ทุกวันนี้ก็เลยได้กินข้าวกับผักค่ะแล้วก็นมเฉพาะโรคของเขาค่ะ
คือเป็นนมเฉพาะโรคเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทานได้แค่ผัก
ใช่ค่ะผักนี่คือจะมีฝ่ายโภชนาการคำนวณให้ค่ะ
เมย์รู้สึกว่าพี่ปุ๊กเนี่ยเลี้ยงนีโม่ได้ดีมากๆเลยอะค่ะพี่คือเป็นคุณแม่ที่สู้มากๆเลยนะคะ
ต้องสู้ค่ะเพราะเรามีกันอยู่แค่นี้
อืม
ถ้านิโม่ไม่มี นีโม่ก็ไม่มีใครนอกจากปุ๊กค่ะ
อืม ค่ะ แล้วอย่างน้องแซลมอนนะคะ คือ เป็นทาลัสซีเมียใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพิ่งมารู้ตอน4
แล้วรู้
ขวบ
ตอน4 ขวบ
ตอน4 ขวบไปพาไปฉีดวัคซีนค่ะแล้ว พยาบาลบอก เหมือนช่วง4 ขวบเขาให้คัดกรองเลือดจางของเด็ก4 ขวบกว่าอะไรเงี้ยแต่ของกระมอนคือ ไม่ขึ้นสักทีผลเลือดคือ น้อยมากคือซีดมากเงี้ยค่ะล่าสุดก็ไปตรวจแล้วผลออกมาก็น้องเป็นทาลัสซีเมียนะคะคุณแม่น้องต้องกินยาตลอดชีวิตนะ
อืม
แล้วปุ๊กบอกว่าเป็นพาหะหรือเปล่าคะหรือว่าเป็นพาหะหรือว่าเป็นอะไรคะหมอเป็นโรคค่ะคุณแม่เป็นโรคทาลัสซีเมียเลย
คือ อื้อฮือ
รักษาไม่หายต้องกินยาตลอดชีวิตนะคุณแม่ โอ้คือปุ๊ก ช็อกไปเลยอ่ะคือ โอ้ยที่จริงปุ๊กหวังพึ่งเขาอย่างน้อย เราคือเราอยู่กับลูกไม่ได้ตลอดใช่ไหมคะอย่างน้อยพี่น้องเขาก็ต้องเลี้ยงกันได้อย่างเงี้ยค่ะ พอไอ้ตัวเล็กมาเป็น อีกปุ๊กก็เลยแบบ ท้อ
แล้วเนี่ยล่าสุดที่พี่ปุ๊กบอกว่าพี่ปุ๊กว่าหน้ามืดเป็นลมไปอ่ะแล้ว คือพักผ่อนน้อยอะค่ะพี่แล้วตอนเนี้ยดีขึ้นไหมคะเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นบ่อยค่ะช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรค่ะเวียนหัวและหน้ามืดบางทีลุกไม่ไหว แล้วมันก็ดึกจนดึกอะค่ะ เราต้องนอนแบบ คือลุกแล้วเหมือน บ้านมันหมุนเงี้ยค่ะ ลูกก็นอนลูกก็ต้องรอกินข้าว ดึกแล้วปุ๊กก็จะบอกลูกรอแม่ก่อนนะตอนนี้แม่ลุกไม่ไหวนะลูกแม่เวียนหัวมาก
อืม
รอก่อนนะลูกรอลูกก็นั่งรออย่างงี้แม่เป็นอะไรไหมตัวเล็กก็ถาม ก็เลยบอกถ้าแม่ ไม่รู้สึกตัว ถ้าแม่ลุกไม่ไหวถ้าแม่ไม่รู้สึกตัวหรือเรียกไม่ตื่น หนูเรียกพี่แถวๆนี้นะลูกนะ หนูเรียกพี่แถวๆนี้มาดูหนูมาดูพี่โม่นะ ก็เลยบอกลูกไว้
โอ้
เพราะกลัวบางทีแบบ วูบโดยไม่รู้ตัวเงี้ยค่ะ
เนี่ยพี่ปุ๊กมีอะไรที่จะอยากบอกกับ ทั้งนีโม่แล้วก็กามอนไหมคะ
ก็บอกเขาทุกวันค่ะ ผมจะบอกเขา บอก แม่รักหนูนะแม่รักลูกนะแม่รักทั้งพี่โมรักทั้งกะม่อนนะแม่รักหนูมาก หนูต้องอยู่ดูแลกันนะโดยเฉพาะไอ้ตัวเล็กหนูจะบอกว่า หนูโตขึ้นหนูต้องดูแลพี่โมนะลูกหนูต้องดูแลพี่โมให้ดีนะ พี่โมน่าสงสารพี่โม ใช้ชีวิตเหมือนคนอื่นเหมือนเราไม่ได้นะลูก พี่โมเดินไม่ได้วิ่งไม่ได้พี่โมไม่ได้ไปเที่ยวไหนพี่โมไม่มีเพื่อนที่ไหนพี่โมมีแค่เรานะลูกมีแค่กระมอนมีแค่แม่ รักกันมากๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่แม่ก็จะสู้เพื่อหนูนะเพื่อลูกนะลูกจะบอกแต่ลูกตลอดค่ะบอกรักเขาตลอดค่ะ
พี่ปุ๊กมีขอ <chuckles> อนุญาตอย่างหนึ่งนะคะพี่ มีขอกอดให้กำลังใจพี่ปุ๊กได้ไหมคะ
ยินดีค่ะ
อืม
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
คือถ้าเมย์ เหมือนพี่ปุ๊กนี่เมย์ก็ คือไม่รู้ว่าจะเลี้ยงเขาได้ดีหรือเปล่าพี่
โอ้วันนี้ลูก ไม่เป็นไร ที่ผ่านมาปุ๊กเจอหนักกว่านี้ปุ๊กยังผ่านไปได้เงี้ย พี่สาวปุ๊กมีพี่สาวคนหนึ่งพี่สาวก็จะคอยให้กำลังใจปุ๊กเสมอเวลาปุ๊กท้อ บอกว่าที่ผ่านมายังผ่านมาได้เลยยังสู้มาได้เลย แล้วถ้าเกิดเจอปัญหาอีกจะผ่านไปไม่ได้หรออะไรเงี้ยต้องแข็งแกร่งดิต้องสู้ดิต้องสู้เพื่อลูก ถ้าไม่มีปุ๊กแล้วลูกจะอยู่ยังไงใครจะเลี้ยงอย่างเงี้ย พี่โมมานี่ลูก
กามอนต้องรักแม่มากๆนะครับ แม่เขารักหนูมากเลยนะรักนีโม่ด้วย
ครับหนู
คือเมย์คิดว่าพี่ปุ๊กว่าเป็นแม่ตัวอย่างเลยอะค่ะพี่
เนี่ยทุกวันเราก็จะอยู่กันแบบนี้ค่ะไม่ได้ไปไหน เหมือนลูกปิดเทอมอย่างนี้ก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเหมือนคนอื่นเขา แต่ปุ๊กก็จะบอกลูกเสมอว่าอย่าน้อยใจนะ ที่แม่ไม่ได้พาพวกหนูไปไหน เราอยู่กันแค่นี้เราก็มีความสุขนะลูก
ค่ะพี่ก็ สู้นะคะพี่ปุ๊ก สู้ต่อไปนะ สู้วันนี้เนี่ยมี พี่อยู่คนนึงเขาชื่อ พี่เบสรัฐพลนะคะเขามีมอบเงินช่วยเหลือมาให้พี่ปุ๊กด้วย
พี่โมวันนี้ลูก
ก็คือเขาจะตั้งใจที่จะให้พี่ปุ๊กอะค่ะเดือนละ 3,000 ก็คือครบตลอดระยะเวลา1 ปีเลยที่เขาจะช่วยสนับสนุนนะคะอันนี้ก็เป็นเงินจากพี่เบสรัฐพลนะคะก็คือต้องการจะมอบช่วยเหลือพี่ปุ๊กทุกๆเดือนจนครบ1 ปีค่ะเดือนละ 3,000 นะคะ อันนี้ก็รับไว้นะคะพี่ปุ๊ก
ขอบคุณครับ
พี่ปุ๊กครับรับไว้นะครับ
พี่โมนี่ลูก
เป็นคุณแม่ที่สู้ชีวิตมากๆเลย
ขอบคุณมากครับ
ถ้าใครนะคะที่ต้องการจะช่วยเหลือพี่ปุ๊กนะคะเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวเมย์จะขออนุญาตแปะเลขเอาไว้นะคะไว้ในคลิปนะคะก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ